ครับสวัสดีครับวันนี้ต่อกัน EP ที่2ครับพี่น้องเอ้ย ตกแห้งครับคุณอะ มืดตึ๊บเลย จนรถต้องได้เปิดไฟผ้าหมากแรงครับมันบ่เห็นรู้ครับ
ไม่ได้ตกเลย
ค่อยๆไปเด้อครับพี่น้องเด้อ
ไป
มืดเลยพุ่นอะ ต้องแข่งขนาดเลยครับ อ๋อ ทั้งฟ้าทั้งเหลี่ยมแม่เอ้ย ยาวๆไปเลยครับคลิปนี้ยาวๆไปเลยครับ เบิ่งบรรยากาศฝนตก นำทาง
จังไหนฝนบ่ตก
ไม่มาตก ผมดูฟัง ไปเรื่อยๆครับพี่น้องไปเรื่อย ยังเลยครับพี่น้อง มืดอึมครึมเก้าหุ่น โอ้ผมแม่ ตกได้ตกดีเนาะ ตกหัวบาดมาเนาะ ไปตกทอด กุหลาบกุหลาบผม นึกเบิ่งทรงเหรอ หนาวคือมืดมืดคักมืดแน่แท้ผม ไปเรื่อยไปเรื่อยพี่น้องบ่ต้องตาบ่ต้องเล็งเลย มืดคักมืดตึ๊บเลยผม ไปนำกันครับ ไปนำกัน ไปเรื่อยๆ พี่น้องเด้อ คลิปนี้ให้ภาพบรรยายนะครับ คันอึ่งออกตอนเช้านี่นะ ให้ได้ไปจับอึ่งนอกเนาะ มีม่วนกบเลยกับอึ่งตอนเช้าเนี่ย บ่ายๆ แบบนี้ เสียงหยังวะ ฮะ เสียงหยังวะ ตุ๊บตัวหนึ่ง ก็ต้องขับรถช่วงฝนตกนี่ ให้ทิ้งระยะห่างสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ ฝนตกกันที่ไว้ใจบ่ได้นะครับคุณผู้ชม ต้องทิ้งห่างระยะห่างจาก 30 เมตร หรือ 40 เมตรนะครับผม ห่างมันประมาณนี้ คุณครับ เบิ่งบรรยากาศมัน โอ้ ใส่มันพอดีเลยคุณ มืดตึ๊บบ่เซาเลย หน้าในตกแฮงอยู่คุณนะ ป๊าด เบิ่งข้างหน้าดูครับ โอ้ คือมืดแท้ข้างหน้าเนี่ย จะบอกว่าตกแฮงกว่าเก่าอะ โอ้ รถแห่ทางไหนเนาะเนี่ย
คู่แฝด คู่แฝด
โอ้ แล้วเว้ย น้ำขังถนนครับเด้อ โอ้ย ตาย รถปัดครับ น้ำขัง โอ้โห โอ้ ตาย โอ้ย ที่ฝั่งซ้ายน้ำขังครับ ขับยาก ไปเลนก่อน ไปเลนก่อน น้ำขังถนนพี่น้องเอ้ย ปัดซ้ายปัดขวาเลย แบบนี้ขังถนนแบบนี้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ต้องขับเร็วบ่ได้นะครับคุณ น้ำขังถนนแล้วรถขับเร็วไปมันเฮ็ดให้มันปัด ค่อยๆ ไปเอาครับ นี่ครับ ขับ 60 นึงเนี่ย ครับ สำหรับ EP 2 กับการชมบรรยากาศฝนตกนำทางไปนำกันครับ EP 2 ส่ำนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ อันตรายครับผม ท่านใดก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้กับช่องห่อข้าวใหญ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ